Stop and let my mind reflect and capture my emotions. Run towards the end just to appraise your own devotion.
สวัสดีครับ ผมคือนาย The The X Rider Z ยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่รายการ King Gamer นี่หรือรายการเกม โอเคครับ วันนี้เราจะมาแนะนำเซิร์ฟใหม่ครับ คุณแอดมินครับ คุณชื่อว่าอะไรครับ ฮัลโหลครับ คุณแอดมินครับ
<laughs> อะไรนะ
คุณชื่อว่าอะไรครับ
ชื่อโรเบเกอร์ครับ
ไข่บัง ไข่บัง โหมโหม อย่าบังดิไอ้สัตว์
อ้าว
ชื่อว่าอะไรครับ
ก็ชื่อบูมครับ อ้าว
กูถามชื่อในเกมไอ้สัตว์
ซีเลอร์เบเกอร์ครับ
โอเคครับ แล้วคุณชื่ออะไรครับ อ๋อ ไอคนนี้เป็นใบนี่หว่าลืมไป ไปครับ คุณซีโร่วอลเกอร์ครับ คุณ คุณจะไปแนะนำที่ไหนก่อนครับ
อืม ทั้งเมืองแหละ
สัตว์ ป้าป้ามึงตาย
<laughs>
อ่ะเร็ว ตรงไหนก่อนครับ
เอา ด่ากูไปไอ้สัสฮะ
ตรงไหนก่อนครับ
มาดิ ตามมา
ทำไมคุณเดินเดินหยุดหยุดล่ะครับ
มามาเร็ว มาบ้านหลังนี้ห้ามเข้าครับ
เข้าได้ครับ บ้านแอดมินครับ เอ้ย ไม่ใช่บ้านแอดมินจะเข้าได้ไงวะ นี่ครับดูกล่องมัน โอ้ของคนโหด โอ้ของคนโหด โอ้โห ของคนโหดทั้งนั้น ไปดูฟาร์มของเขากันครับ อันนี้ครับ
เป็นไงครับ
วันนี้อ่ะ วันนี้อาจจะไม่ค่อยเยอะนะครับ
อะไร
พอดีถ่ายหลายคัทเหนื่อย
<laughs>
แม่ง ครั้งแรก ครั้งแรกก็อัดไม่มีเสียง ครั้งสองแม่งก็อัดไม่มีเสียง ครั้งสามมีเสียงเสือก เสือกกระตุก ครั้งสี่ ครั้งเนี้ยแหละครับ ครั้งสี่ กูเหนื่อย เสียงดันเจียน
ไปครับ
นี่ครับ นี่คือบ้าน
เร็ว
นี่คือบ้านสุดหล่อเองครับ
โอ้ย
ดูครับ มีฟาร์ม มีฟาร์มด้วยครับ ปิด
กาก
ปิดไว้อย่าง ยุบ
สวยตายไอ้สัสบ้านยังสวยมึงอีก
บ้านสวยกว่าวะ นี่ครับ
อืม
ปลูกฟักทอง ปลูกแตงโมครับ โอเคครับ อาจจะได้ยินเสียง portal นะครับ เพราะแอดมินแม่งทำหาอะไรกับ portal ไม่รู้ครับ เข้าบ้าน เข้าบ้าน แอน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  อันนี้ครับ ผมจะพาไปห้องแลบของผมครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ยนี่ครับ โห พัน ไอ้สัตว์ นี่ครับ ผมทดลองไม่เป็นนะครับ ผมเลยไว้อย่างเงี้ยครับ ไอ้สัตว์มึงบินมา มึงโกง
<laughs>
เอาไอ้นี่อีกคน
ก็จะบินอ่ะ
เราจะบินบินไป ต่อไปไปไหนต่อครับ บ้านใครครับ
เอ่มบ้านคนกาครับดูดูดูบ้านบ้านบ้านคนแก่สีขาวครับ
อ้าว ไม่ลงวะ
มาดูดิ มาดูดิ
มาแล้วครับ
ดูบ้านแล้วนะครับ จนมากครับในกล่อง
ดูกล่องครับ โอ้ อัน อันนี้พอรวย อันนี้พอรวยมีดาบเพชร ดูกล่องนี้ครับ โอ้ โอ้ ใช้ได้ มี มีชุดเพชร มีชุดเพชร ไม่ค่อยจนเท่าไหร่ครับ แต่รู้สึกว่าจะมีอีกคนที่จนกว่านะครับเนี่ย
เออใช่ครับ ผมก็รู้สึกอย่างนั้น
เอาพาไปบ้าน พาไปบ้านน้องแอดมินหน่อยครับ
น้องเอดมินก็เล่นนะครับ
ก็น้องมึงอะไร นี่ดูของครับ
<laughs>
อาหาร อาหารแดกแม่งเต็มเลยนะครับ มึงดู ดูของทองไอ้สัตว์ ของทองแม่งเต็มเหมือนกันครับ แม่งเสกมาแน่นอนครับ แล้วก็ของเพชรครับ เสกแน่นอนครับ ไม่เสกแม่งไม่ ไม่ ไม่เกิดขึ้นแล้วครับ ดูนะครับ ตรงนี้มันจะเป็นทางน้ำนะครับ แต่ตอนแรกผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับว่ามันคืออะไร ผมลองไปดำน้ำเล่นนะครับ แม่งเสือกเจอห้องแลบแม่ง นี่ครับ
โอ้ยมันจะดันกูทำไม
แล้วเราก็ขึ้นครับ เพราะแลบแม่งไม่มีอะไรเลย
ทำก็ทำไม่เป็นนะครับ ออกมาเถอะ
ไปเถอะ ไปเถอะ ไปไหนต่อครับ นี่ครับ นี่ครับ มาตรงนี้ก่อนครับ เจอ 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 ลินพัน เจออะไรแนะนำให้หมดครับ นี่ นี่คือบ้านของอีกคนนึง รู้สึกว่าจะเลิกเล่นไปแล้วนะ บ้านหลังเนี้ย
อืม
นี่ครับ
ผมผมแบนมันเองครับ มันมันมันจะเอา
หรอ
ที เอ็น ที มาระเบิดครับ
มึงแบนมันเหรอ
เออ แบนไปละ
นี่ครับ
มันมันเอา
แว
เอาที
น ไปแล้วครับ รถไฟ รถไฟ รถไฟไป รถไฟสู่นรกหรือเปล่าครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ
ไป
แป๊บนึงครับ ผมขึ้นรถไฟอยู่ครับ กระตุกไอ้สัตว์ค้าง เอ้ย creeper อ๋อดี game mode ไป กลับ อ้าว ทำไมไม่กลับอ่ะ
เอาก้อนมันอยู่ไหนเนี่ย
ขึ้น มึงบอกชื่อกูทำไมวะ
<laughs>
เออ ช่างแม่งเถอะ บินกลับก็ได้สัตว์
จะถ่ายไหมเนี่ย
ถ่ายอยู่ เอา ต่อไปครับ ต่อไปอะไรดีครับ
เอ่อนี่คือ
ที่อัปเดต ไหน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  ฟาร์มปศุสัตว์เล็กๆนะครับ เฮ้ย ทำไมวัวมันเยอะจังวะ
น้อง เอ้ย เพื่อนแม่งมันชอบไปเสือกในฟาร์มนะครับ
อ้าว แล้ว แล้วอีกอย่างหมูหาย เหลือตัวเดียว โอเค แพ้เยอะขึ้น ต่อไปบีบีกันใช่ไหมครับ ฮัลโหลครับ
เออ
เอาคุณครับ
มาอยู่ในบีบีกันนะครับ
คุณเข้ามายังเหรอครับ
สนาม กัน เข้ามาแล้ว
ไหนวะ
หลังมึงอ่ะ เอ้ย creeper
นี่ครับตอนผม เอ เอฟ เค ครับ แล้วแม่งเสือกกวนตีนกับกู
<laughs> ตอนมันกินข้าวนะครับ ผมทำการแกล้งมันนะครับ
รายการ King Gamer แกล้งคน
แล้ว
เอ้ย ไม่ใช่แล้วนั่นมันนั่นมันไอ
<laughs>
อาร์ พี จี แกล้งคน อีกที อีกที ตายแล้ว ไป ไปไหนต่อครับ
ไป บินสู่บนอากาศครับ ไปเซเว่นเลย
เอาจัดไป เอ้ยเอ้ย บ้านเบ้มึงอะ
เออครับ มาดูบ้าน
นี่กล่องกูนี่วะ
คนเกณฑ์กากนะครับ <laughs> เร็วนะครับ มาดูคนบ้านกินกาก
มึงจะตีลงไปทำไม น้ำหมด ใครวะ มันคือใคร ใครที่มันโง่ขนาดนี้
<laughs>
ใครวะ
มึงอะไรทำ
ไม่ใช่ ไอ้นิ้ง ไอ้นิ้งมันโง่ขนาดนั้นเลยเหรอ
เออฟ้อง
หนีกูจะขึ้น
<laughs>
ก็ไอ ไอ ไอ้นิ้งมันลงมาคนแรก ไปครับ
เออมาครับดูบ้านคน
ไป
คนพอเพียงนะครับ
ดูครับ ดูชุดเกราะมันครับ เกราะเหล็กครับ แต่ของพวกเราเกราะเพชรครับ โอ้โห ใครพอเพียงกว่ากันครับ อ้อยอ้อยอ้อยแล้ว แล้วดูบนบ้านมันนะครับ มีแต่หนังสือแม่งขยันอ่านหนังสือชิบหาย แล้วแม่ง
<laughs>
แม่งซื้อตู้หนังสือมาแล้วแม่งอ่านหนังสือไหมครับ ผมอยากรู้ อ้าว
เออ
ต่อไปเซเว่นนะครับ เซเว่น จึงจึง ดูครับ ดูครับ นี่ครับ ของทุกอย่างนะครับ ติดต่อ แอดมิน Zero Walker ครับ แอดมินอื่นแม่งไม่รับครับ แอดมินแม่งขี้เกียจ มีแต่ Zero Walker คนเดียวที่ขยันครับ ใครเรียกใครวะ
อ่ะ
ใครร้องไห้ Zero Walker ครับ
อ่ะ
ผมได้ยินมาจากไมค์ท่านครับ ใครร้องไห้ครับ
ครับ ไม่มีใครร้อง
น้องร้องเปล่า
ผมฟัดผม ชกมันไปข้างหนึ่งครับมันร้องไห้
ฟัตโรด้าเหรอ
เออ ฟัดโรด้าครั้งหนึ่งครับ
ไลเคนโฮ ฟัตโรด้าจึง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  จึงจึงจึง
เอ้ยไป คลิปเราก็จบเพียงแค่นี้ครับ
มึงจบเร็วจัง
<laughs> มันแหลกอ่ะ
บ้านโคงกากมึงแนะนำไปแล้วเหรอ
บ้านคนกากก็ก็แนะนำนะไง
มันเหมือนขาดอะไร
อ้าวเฮ้ยประตูเสียใครทำวะ
มันมันเหมือนขาดแนะนำอะไรอีกสักอย่างวะ อ๋อที่อัปเดต
เซิร์ฟ
นี่ครับที่อัปเดตนะครับมึงดูนะครับโคตรสูงแต่มึงดูข้างในนะครับ จะกิ้วเดียว
ใครทำ
นี่ครับ
มึงอะไรเองทำ
ไหนวะอยู่ไหน นี่คือป้ายเป่าประกาศครับนี่ครับ ที่อาบน้ำของซีโร่วอลเกอร์กับเมียเขาเอ้ยแฟนเขาครับ
เอ้ยบ้า
อ้าวไม่ใช่เหรอ
กูไม่มี
และนี่ครับน้ำตกอันสวยงาม แนะนำเสร็จแล้วใช่ไหมเซิร์ฟเราก็มีแค่นี้แหละครับไม่มีอะไรแล้วครับ
ครับ
เดี๋ยวผมจะใส่ HAMACHI HAMACHI กับ เอ้ยไหนไหนมึงบอกว่าทำเป็นสิบคนไงกูยังเห็นเป็นห้าคนอยู่เลย
ก็สิบ HAMACHI ใคร HAMACHI นะครับผมทำ HAMACHI ห้อง HAMACHI สิบสิบห้องนะครับ
สิบเหรอวะ
เออสิบห้อง
อ๋อสิบห้องห้องละห้าคนเหรอ
ห้องละห้าคนนะครับ
โอ้แต่เราเล่นกันห้าคนก็แหลกชิบหายแล้วนะครับ
<laughs> เออเข้าเข้าไม่ต้องเข้ามาก็ได้นะครับ ไม่ต้องเข้ามาก็ได้นะครับ
แล้วเราจะแนะนำเซิร์ฟเพื่ออะไรครับ
ใส่สกายก็ได้นะครับที่ใครที่อยากเล่น แค่นี้นะครับจบละ จบเดจบเลย
โอเคจบครับ